อ่าอันนี้จะเป็นคลิปยาวนะครับก็สักประมาณห้านาที นะครับก็ ก็จะถ่ายให้ท่านดูว่ากล้วยเราก็มีที่ออกประหลาดเหมือนกันนะครับ ออกประหลาดเหมือนกันยอดอยู่ข้างบนนะครับ ยอดอยู่ข้างบนพอเขาออกปลีกลางต้นยอดก็จะถูกอ่า อ่า เหี่ยวแห้งไปนะครับ อ่า ความประหลาดของเขาก็คือ ถ้าเป็นเมื่อสมัยก่อนเนี่ย เราจะเอาผ้าเขียวผ้าแดงผ้าสีมาปลูกกันมาผูกกันไว้เพื่อจะได้ ให้มากราบไหว้บูชากันแต่ตอนนี้เราก็กราบของเราไว้ในใจล่ะเรากราบของเราไว้ในใจจะไปบอก อ่าอ่าว่า คนโบราณไม่ไม่ไม่น่าเชื่อถือแต่คุณตาก็ไม่ได้ว่าคนโบราณนะเพราะอันนี้คือความผิดประหลาดของกล้วยของเราจริงๆนะครับมันผิดประหลาดจริงๆนะครับก็ก็ได้ฝาก ได้ฝากท่านไว้นะครับฝากกล้วยท่านไว้ว่าไอ้ความผิดประหลาดเนี่ยความผิดประหลาดเนี่ย มัน มันก็ทำให้เรา ทำให้เราได้ตื่นเต้นกับมันเหมือนกัน นะครับตื่นเต้นเฮ้ยกล้วยเราก็มีนะไอ้ที่ออกเครือกลางลำต้นเนี่ยมันก็มีนะ แต่ว่า มันจะเกิดจากสาเหตุอะไรนั้นเรา เราไม่สามารถที่จะ บอกได้นะครับเราไม่สามารถที่จะบอกใครได้ว่าเอ๊ะมันเกิดจากเหตุอะไรนะมันจึงได้ ออกออก ออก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  ออกปลีกลางลำต้นนะครับกลางลำต้นนะครับ ไม่ได้ออก ตามปกติเหมือนของเหมือนของทั่วๆไปเขานะครับไม่ได้ออก ปกติเหมือนทั่วๆไปเขาเราก็เลยถ่ายคลิปมาให้ดู นะครับ เราก็เคยเลยถ่ายคลิปมาให้ดู ว่าเออของเราก็มีนะ ความผิดประหลาดของเราก็มีนะครับ อ่าก็มีนะครับแต่ว่าเออไม่รู้ว่าจะได้กินไหมเครือนี้แต่หวังว่าคงจะได้กิน นะครับคงจะได้กิน แล้วก็คงเป็น อ่าสิริมงคลกับเราด้วยนะครับคงเป็นสิริมงคลกับเราด้วย นะครับคงเป็นสิริมงคลกับเราคงคงจะไม่มีใครว่าเรานะครับคงจะไม่มีใครว่าเรา ว่าเรา ยังหลงงมงายอยู่กับสิ่งเหล่านี้ นะครับเรายัง หลงงมงายอยู่กับสิ่งเหล่านี้แต่ความจริงเราไม่ได้งมงายหรอกเพราะว่ามันเกิดขึ้นกับสวนของเราจริงๆนะครับมันเกิดขึ้นจริงๆอ่า แต่ตอนเราก็ไม่รู้นะครับเมื่อวานเนี้ย เมื่อวานเนี้ยเราเข้ามา ตัดปลีกล้วยนะครับ เราเข้ามาตัด ปลีกล้วยในในสวนเรา นะครับ เราเข้ามาตัดปลีเอ้า อ่าปลีนี้เป็นปลี เห็นปลีมันออกประหลาดประหลาด มันออกคล้ายๆดอกบัวนะครับ มันออกคล้ายๆดอกบัว แต่เราตัดไปเรา เราก็ เอาไปไว้นะครับ เอาไปไว้ เดี๋ยวจะ อ่าไปถ่ายไปถ่ายให้ท่านได้ชมกันนะครับ ไปถ่ายท่านได้ชมกัน วันนี้ก็ก็ดูต้นอื่นบ้างนะครับ ดูต้นอื่นบ้างกล้วยเนี่ย อ่าดกนะครับปีนี้เรา แต่ว่าความแห้งแล้งนะครับ ความแห้งแล้ง มันก็ มันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมัน นะครับ ความแห้งแล้งมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมัน อ่า อ่าก็ให้ดูนะครับให้ดู อ่าก็ มันก็มีเยอะนะครับ มีเยอะ มี <laughs> มีเยอะหวีนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ก็เครือหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็เครือหนึ่งนะครับ อ่าเครือหนึ่ง อ่าก็ อันนี้ก็เครือหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เครือหนึ่ง นะครับ ก็ก็ ก็ก็ลูกงามนะครับ ลูกงามต้นนี้ลูกงาม นะครับ อันนี้ก็อีกเครือหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็อีกเครือหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อีกเครือหนึ่ง ลูกมันก็คงจะงามนะครับ อ่า อันนี้ <laughs> อันนี้ก็อีกเครือหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็อีกเครือหนึ่งนะครับ ก็ก็ไม่นับแล้วว่ามันมีกี่เครือนะครับ แต่ว่าลูกมันเยอะก็แล้วกัน นะครับ อันนี้ก็อีกเครือหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อีกเครือหนึ่ง <laughs> อ่าก็ โอ้ลูกมันเยอะมากทีเดียวนะครับ เพราะลูกมันเยอะนี่แหละ นะครับ ลูกมันจึงไม่ใหญ่ เพราะว่า อาหารมันขึ้นอยู่กับอาหารของเขา นะครับ ขึ้นอยู่กับอาหารการกินของเขา อ่า อ้าวเดี๋ยวเราเราจะพากันไปดูนะครับ เราจะพากันไปดูปลีกล้วย นะครับ พากันไปดูปลีกล้วยนะครับ ปลีกล้วยที่ว่า เอ๊ะมันลักษณะมันเหมือน ดอกบัวนะครับ มันลักษณะมันเหมือนดอกบัวนะครับ อ่าแล้วจะรู้ได้ไงมันลักษณะมันเหมือนดอกบัว นะครับ อ่าแต่เท่าที่ให้ชมปลีกล้วยนั้นน่ะ ให้ ชมเครือกล้วยนั้นน่ะไม่หมดทุกต้นนะครับ ไม่หมดทุกต้น ถ้าไม่หมดทุกต้นเรา เรา เดินไปแล้ว <laughs> มันก็เดินลำบากนะครับเดินลำบาก นะครับอันนี้โรงโรงวัวนะครับโรง อ่าเลี้ยงวัวของเรานะครับแต่ตอนนี้เรา ไม่ได้เลี้ยงวัวแล้ว นะครับเราไม่ได้เลี้ยงวัวแล้ว อ่าเราเรามีวัวอยู่ พอเป็นเพื่อนเรา สิบกว่าตัวนะครับ สิบกว่าตัว นะครับแต่ว่า วัวฝูงใหญ่นั้นน่ะ ได้เอาไป ฝากให้ ลูกๆและหลานเขาเลี้ยงเลี้ยงแบ่งครึ่งลูกกัน นะครับเลี้ยงแบ่งครึ่งลูกกัน อ่าซึ่ง ก็จะมีอยู่ประมาณสัก ประมาณสัก น่าจะสักร้อยหนึ่งจะได้ละมัง นะครับน่าจะสักร้อยตัว นะครับเดี๋ยวก็จะมาจะมาถึงปลีกล้วยแล้ว นะครับปลีกล้วยแล้ว อ่า อ่ากลัวว่ามันจะ ยาวคลิปมันจะยาวเกินไป นะครับกลัวว่าคลิปมันจะยาวเกินไปแต่ว่าก็เอายาวๆอย่างนี้แหละ นะครับเอายาวๆอย่างนี้แหละ นะครับ อ่า อันนี้ปลีปกติธรรมดาเอา นะครับ เห็นไหมว่า ปลีกล้วยนั่นน่ะ สองปลีนี้สองปลีนี้นะครับปีนี้กับปีนี้เป็นกล้วยที่ออกปกติแต่ปลีนี้นะครับปลีนี้เห็นไหมครับมันเหมือนกับดอกบัวนะครับมันเหมือนกับดอกบัวนะครับเนี่ยเหมือนเลยนะครับเหมือนเลย นะครับป้อมนะครับป้อมสั้น แล้วก็คล้ายๆกับดอกบัวจริงๆวันนี้ขอลงคลิปแค่นี้นะครับให้พาท่านมาดูปลีกล้วยนะครับพาท่านมาดูปลีกล้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดี